ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติ จุดประสงค์ของบทเรียน หนึ่ง อธิบายลักษณะหน้าตัดที่ได้จากการตัดรูปเรขาคณิตสามมิติด้วยระนาบในทิศทางที่กำหนดให้ สอง ระบุภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติได้ สาม เขียนภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ นักเรียนคะ จากภาพนะคะ ในวงการแพทย์เนี่ย ภาพสองมิติของอวัยวะภายในของมนุษย์ ซึ่งเป็นวัตถุสามมิติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการวินิจฉัย และการหาสาเหตุของโรคที่เกิดขึ้นกับอวัยวะนั้น เช่น ภาพสองมิติบนแผ่นฟิล์ม หรือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แพทย์เนี่ยใช้ได้ มาจากการทำอะไรนะคะนักเรียน มาจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่า ซี ที สแกน แพทย์อาจจะต้องใช้ภาพสองมิติหลายๆภาพมาประกอบกัน เพื่อให้เข้าใจและนึกภาพสามมิติที่เกิดขึ้นกับอวัยวะนั้นๆได้ค่ะนักเรียนเราจะมาทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคะ จากที่นักเรียนอ่ะได้ศึกษาการเรียนเรื่องเรขาคณิตสามมิติมาแล้วตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นประถมนะคะ นักเรียนลองดูซิว่ารูปเรขาคณิตหนึ่งมิติประกอบด้วยอะไรบ้าง ใช่ค่ะ ประกอบด้วยเส้นตรง รังสี ส่วนของเส้นตรง ในสไลด์นี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนดูนะคะ ภาพต่อไปนี้ อันแรก อันนี้เป็นภาพอะไรคะ ปริซึมห้าเหลี่ยม อันนี้เป็นรูปอะไรคะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม อันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ ทรงกระบอก อันนี้เรียกว่ากรวย และอีกอันหนึ่งก็คือทรงกลมรูปเรขาคณิตเป็นรูปที่ประกอบด้วยเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง เส้นโค้ง อย่างน้อยหนึ่งอย่างนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่ารูปแรกเรียกว่ารูปอะไรคะ สามเหลี่ยม อันนี้เรียกว่ารูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม เพราะมีสี่มุมถูกไหมคะ อันนี้เรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม อันนี้เรียกว่ารูปวงกลม สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเห็นรูปในสไลด์ไหมคะ รูปแรกเรียกว่าอะไรคะ ปริซึม รูปที่สองเรียกว่าอะไรคะ ทรงกระบอก รูปที่สามเรียกว่าอะไรคะ พีระมิด รูปที่สี่เรียกว่าอะไรนะคะ กรวย รูปที่ห้าเรียกว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ ทรงกลม จากตัวอย่างรูปที่ให้นักเรียนดูเนี่ย เขาเรียกรูปเหล่านี้ว่าอะไรคะนักเรียน เรียกว่ารูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ รูปเรขาคณิตสามมิติเนี่ย นักเรียนเคยเรียนการสร้างรูปเรขาคณิตสามมิติจากจากรูปคลี่ ซึ่งเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติมาแล้ว ในบทเรียนนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิติ และภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ นักเรียนสังเกตมุมคณิตศาสตร์นะคะเนี่ย คุณครูให้อะไรมาให้ ทรงตันเพนโต หรือทรงหลายหน้าปกติ ก็คือทรงหลายหน้าที่มีหน้าแต่ละหน้าเป็นรูปหลายเหลี่ยม ด้านเท่า มุมเท่าที่เท่ากันทุกประการ มีด้วยกันห้าชนิดดังนี้ มีอะไรบ้างนักเรียนดูซิ โอ้ มีทรงสี่เหลี่ยมปกติ ทรงหกหน้าปกติ ทรงแปดหน้าปกติ และก็ทรงสิบสองหน้าปกติ และทรงยี่สิบหน้าปกตินะคะ หน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิติ เมื่อนักเรียนใช้ของมีคมนะคะ ตัดผ่านวัตถุที่ขาดออกจากกันดังรูป บริเวณของเนื้อวัตถุที่ของมีคมตัดผ่าน เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เรียกว่าหน้าตัดนะคะ อย่างแตงกวาในรูปเนี่ย ถ้านักเรียนตัดเฉียง ใช่ไหมคะ รูปหน้าตัดออกมาก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปอะไรคะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมคะ คล้ายๆกับรูปวงรีเลย แต่ถ้านักเรียนจินตนาการดูว่า ถ้าเราเอาแตงกวาตัดแนวตรง หมายถึงแนวตั้งฉากอะค่ะ อ่า ผ่าแตงกวาเป็นแนวตั้งฉาก นักเรียนคิดว่าหน้าตัดของรูปแตงกวาเนี่ยจะเป็นรูปอะไรคะ จะคล้ายๆกับรูปอะไรนักเรียน ใช่ค่ะ คล้ายกับรูปวงกลมเลยนะคะ ในโลกของเราเนี่ยมีงานหลายอย่างที่จะต้องใช้การนึกภาพนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับหน้าตัดของวัตถุสามมิติเพื่อสร้างสรรค์ผลงาน เช่นอะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหมว่าเช่นอะไรบ้างเอ่ย การเลื่อยไม้ของช่างไม้ ได้ หน้าตัดที่มีลักษณะคล้ายรูปอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ คล้ายรูปวงกลม หรือรูปสี่เหลี่ยม เพื่อให้ เหมาะสมกับการใช้งาน และได้เนื้อไม้ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด แล้วก็นักเรียนเห็นรูปข้างล่างไหมคะ การหั่นผลไม้ของผู้ประกอบการนะคะ ประกอบอาชีพขายผลไม้เนี่ย เขาต้องหั่นในลักษณะเป็นยังไงคะ ใช่ค่ะ ให้น่ารับประทานที่สุด นักเรียนจะเห็นตัวอย่างจากภาพในสไลด์นะคะ คือลักษณะของอาหารที่ผู้ประกอบอาหารเนี่ยได้ ใช้การนึกภาพ หน้าตัด การตัดของอาหารแล้วได้ลวดลายที่สวยงาม เขาสามารถเพิ่มมูลค่าของชิ้นงานของเขาได้ ครูอยากให้นักเรียนลองนึกภาพว่าจะมีงานประเภทไหนที่ต้องใช้การนึกภาพเพื่อจะตัดหน้าตัด ให้ออกมาเป็นชิ้นงานได้บ้างคะ นักเรียนคะ เมื่อมีรูปเรขาคณิตสามมิติ และใช้ระนาบตัดรูปเรขาคณิตสามมิติ จะได้หน้าตัดหรือในทางคณิตศาสตร์เรียกว่าภาคตัด ซึ่งหน้าตัดที่ได้เนี่ย จากการตัดเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ชนิดใดขึ้นอยู่กับ อะไรคะนักเรียน ขึ้นอยู่กับแนวการตัดของระนาบตำแหน่งที่ตัดนะคะ แล้วก็ชนิดของรูปเรขาคณิตสามมิตินั้นๆนะคะ เช่นเนี่ย ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ เช่น ถ้าใช้ระนาบตัดปริซึม สามเหลี่ยม ในรูปนะคะ ในแนวตั้งฉากกับฐานที่ตำแหน่งต่างๆของปริซึมเนี่ย จะได้หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดแตกต่างกัน เห็นไหมคะนักเรียน เนี่ยจะได้สี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าตัดข้างบนเนี่ยข้างบนระนาบ ตั้งฉากกับฐานใช่ไหมเนี่ยก็ได้หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมต่างกัน อันนี้ก็ได้ตัดข้างล่างก็ได้สี่เหลี่ยมต่างกัน แต่ถ้าเราใช้ระนาบตัดปริซึมสามเหลี่ยมในแนวขนานกับฐาน ที่ตำแหน่งต่างๆของปริซึม จะได้หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกับฐานของปริซึมดังรูป นักเรียนคะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงการใช้ระนาบตัดรูปเรขาคณิตสามมิติ และภาพหน้าตัดที่เกิดที่เกิดจากการมองในแนวตั้งฉากกับระนาบที่ตัดนะคะ รูปแรก รูปแรกนี้เป็นรูปอะไรคะ ปริซึม สี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เราจะใช้ระนาบในการตัดนะคะ ในแนวขนานกับฐาน นักเรียนจะได้หน้าตัดเป็นรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้บ้าง ปริซึมรูปเดิม ถ้าใช้ระนาบตัดปริซึมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ในแนวแนวไหนดี แนวเฉียง เนี่ยไม่ได้ขนาน ไม่ขนานเลย แล้วก็ไม่ตั้งฉากกับฐานเลย ภาพที่ได้ ภาพหน้าตัดที่ได้ก็จะเป็นรูปเหมือนกันก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วถ้าใช้ระนาบตัดพีระมิด ฐานสามเหลี่ยม ในแนวตั้งฉากกับฐาน นักเรียนคิดว่าภาพหน้าตัดที่ได้เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมค่ะ นักเรียนคะครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ จงเขียนภาพหน้าตัดที่เกิดจากการนำระนาบมาตัดปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดันรูป อ่า นักเรียนจากรูปนี้นะคะ ถ้าเราเอาระนาบตัด ตัดเข้าไปปุ๊บ ภาพที่ได้นักเรียนก็จะวาดรูปออกมาที่ภาพที่ได้ก็จะเป็นรูปอะไรคะ นักเรียนตอบด้วย ภาพที่ได้จากหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจากบทเรียนที่เรียนไปแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด การเขียนภาพและบอกชื่อหน้าตัดที่เกิดจากการใช้ระนาบตัดทรงเรขาคณิตสามมิติในลักษณะต่างๆนะคะ ในแต่ละข้อต่อไปนี้